สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับ แล้วก็พี่น้องที่รักในการเฮ็ดเกษตรทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะพาพี่น้องเข้ามาเบิ่งมันสำปะหลังนะครับ พวงเพชรนะครับ แปลงติดหนทางนะครับ ที่ผมมาพันนะครับ เขาก็จะได้เอาออกนะครับ หลังจากฝนตกมาเกือบอาทิตย์หนึ่งนะครับ พี่น้อง น้ำขังนะครับ น้ำขังในแปลงบัดนี้นี่ อาจจะเฮ็ดให้หัวเน่าได้นะครับ เพราะว่านี่พายุก็ยังบ่ทันได้ออกนะครับ ก็เลยว่าจะเอาออกก่อนนะครับ คันเน่าหลายผลผลิตก็จะบ่ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นอันนี้นี่พี่น้อง มันติดทางแล้วน้ำส่งระบายน้ำลงบ่ได้นะครับ มันก็ขังในแปลงนะครับ ขังในแปลงแล้วมันอมหลายพี่น้อง อมหลายมันสิเน่านะครับ แล้วก็หญ้าก็หลายเด้ครับนี่ หญ้าซุมเป็นหนามนี่ครับ นี่ ซุมเป็นหนามๆ นี่ น้ำระบายบ่ได้ครับ มันเป็นแปลงติดทางนะครับ ขังในแปลง มีบ่
มันหนูเจาะ
ฮะ เจ๊
หนูกวดวะ
โอ้ หัวดีอยู่
หนูตัวหนูปานปาง หนูมากินวะ
หัวใหญ่อยู่ครับนี่ แต่ว่าน่าจะเอาออกทันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็บ่ทันได้เน่าหลายปานใดนะครับ คันเอาออกช้ากว่านี้ก็บ่แน่นะครับ อาจจะเน่านะครับ
เนี่ย กูจะเห็นสูเด้อ มึงหนูนี่
เดี๋ยวสิลองดึงให้เบิ่ง
หัวบ่
โอ้โห หัวมี หัวดีนะครับ หัวดีครับ ขาดก็มี ขาดก็ต้องตามนะครับ เออ หญ้าน้ำๆ นี่แล้วนี่ เป็นไห้คักนี่ มีบ่
บ่มี
โอ้โห ได้อยู่นี่ พันนี่พ่อตัดเอาไว้บ่
บ่
ฮะ เดี๋ยวถามมาเบิ่งกันครับว่าจะ อันนี้เท่าไหร่ครับ
หญ้าจนตายนะ มันดูเยอะ
คือว่าเอาไว้เนี่ย พันธุ์ส้มต้นงาม
ๆ เอาตัว
งามอยู่ดิ ต้นมัน
อู้ ดูมันขึ้นมา สมสุข
ก็คือกลัวก็สวยงามนะ
หัว ก็ได้ยอกน้ำล้างบ้าง
นี่บ่ โอ้ ได้อยู่
โอ้ ไข่ปะนะ ไข่พอเขาก็ปิด
เออ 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 น้ำอย่างเยอะ โอ้ เขาไถอยู่เนาะ
นี่แล้ว รถหินตกมันก็มีแล้วนั่นเนี่ย คลิปอยู่เนี่ย ตัดคลิปอยู่บ่
บ่ เฮาถ่ายปุ๊บ คันมันฮอด 3 นาที มันตัดให้เฮาเลย มันถ่ายบ่ฮอด 3 นาทีอีกเทื่อเนาะ
โอ้ย บ่มีน้ำบุยตมแล้ว
นี่นะครับพี่น้อง หลังจากที่เฮางัดนะครับ หลังจากมื้อเช้าที่เฮาตัดลำเพิ่นลงนะครับ แล้วเฮางัดนะครับ พี่น้อง เฮาก็ขนมากองไว้ข้างหนทางนะครับ เพราะจะเอารถเข้ามาเทียบแล้วก็ขนขึ้นนะครับ เพราะว่ารถลงไฮ่บ่ได้พี่น้อง มันนั่น น้ำมันขังครับ นี่ครับ หัวก็ได้อยู่นะครับ ประมาณหนึ่งอยู่พี่น้อง เพราะว่ามันแปลงนี้มันนั่น มันเป็นพวงเพชรแต่ก็จริงนะครับ เวลาตอนเฮาเอาพันธุ์มันมาสาม มันบ่แม่นพวงเพชรเด้อครับ พันธุ์ก็เลยจะบ่ได้เอาหลายนะครับพี่น้อง เฮาจะเอาแต่พวงเพชรกับมันที่เฮาสิเอาเอาไว้นะครับ พันธุ์ที่เฮาบ่เอาเฮาก็ตัดถิ่มไปเลยเด้อพี่น้อง แต่ว่าการให้หัวมันก็ดีครับ ดี หม่องนี้น้ำบ่ถึงนี่พี่น้อง หม่องน้ำบ่ถึงนี่หัวดีมากเลยครับเนี่ย นี่ครับ หม่องน้ำบ่ถึง หม่องน้ำบ่ถึงก็ถือว่าได้นะครับ หม่องน้ำถึงเนี่ยมันก็จะเน่าแน่พี่น้อง เน่าประมาณ 1 เปอร์เซ็นต์นะครับ มันบ่ได้นะครับ คันเราออกช้ากว่านี้ก็เบิดเลยนะครับพี่น้อง เน่า นี่ครับ แปลงนี้บ่มีผิดหวังพี่น้อง เพราะว่าดินมันดีครับนี่ นี่ครับ ซุมนี้ซุมงัดไว้นะครับ บ่ทันได้เอาออกไปนะครับ หัวนี่ดีมากเลยพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวผมพาพี่น้องมาเบิ่งครับ เนี่ย นี่พี่น้อง หัวก็ถือว่าได้นะครับ หม่องน้ำบ่ถึง ดินล้วนครับ ล้วนดำดีเลยพี่น้อง เบิ่งดินครับเนี่ย บ่เต็ม บ่เต็มนะครับพี่น้อง เฮาก็จะเอาออกตั้งแต่หม่องมันท่วมนะครับ หม่องมันบ่ท่วมเฮาก็จะบ่เอาออกนะครับ แค่ท่วมได้ส่ำนี้นะครับ เฮาจะเอาออกไปก่อนนะพี่น้อง เอาไปส่ำนี้ก่อนนะครับ เอาแต่หม่องมันหึมออกนะครับ เอาแต่หม่องมันหึมมันท่วมออกครับ นี่ครับ บ่เต็มรถนะครับ